ครับสวัสดีครับสวัสดีพบกับผมอีกแล้วครับทีมงานน้องกร สายดันนะครับวันนี้มาดูเจ้าลูกแมคโครครับนี่ คูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสามนะครับ
นี่ข้าวด้านมันตัวหนอ ฮะ นี่ข้าวด้านมันตัว
มันพานด้านมุพัง
ถ้ามันไม่ข้าวไอ้ที่ดาน
ยี่สิบเก้าจุดหกแรงม้านะครับ ตู้แอร์ มีผานด้านหน้าด้วยครับ สาม roller หนึ่ง carrier ดูวิธีการลงจากเทรลเลอร์ครับใช้เทรลเลอร์ ที่ขนรถเกี่ยวครับเนี่ย ลงแบบง่ายๆครับ วันนี้มาทำงานที่บ้านโคกรำนะครับ บ้านโคกรำ เหมาเป็นชั่วโมงไอเหมาเป็นวันนะครับไม่ใช่เหมาเป็นชั่วโมง เป็นวัน วันละสามพันห้าครับ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับสามพันห้า ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ ขุดร่องน้ำขุด วางท่อขุด ทุกอย่างครับแล้วแต่สั่งครับ ฟุตติ้ง วันนี้มาทำงานที่บ้านครูแจมครับ คุณครูกร ที่บ้านโคกรำครับ ตำบลกระเทียม โอ้ช่างใหญ่ ไอ้นายช่างใหญ่ครับนั่งสูบบุหรี่อยู่คิดว่าจะทำยังไง ทำรั้วหน้าบ้านครับวันนี้
เฮ้ยที่วันจันทร์ ที่เราฟาดโป้มันมุด ได้รึง
อ่า
วันจันทร์นะกว่ารถมีจริงเขา เวียบ้านโป้มุด
เนี่ยมา มาจี้ของผู้ชายซะเราแต่มันรึงแล้วโอ้ได้รึงเลย
ได้น้องเนี่ยหอ อุ้ยหอหอหอม ที่
ครับ เก็บเทเลอร์ก่อนครับนี่
จับแกน่ะ แล้วค่อยเดินจอด
นี่จอดข้างตะบาน
ดูตัวตา
ไปจอดจอดมุเจะจะทำไหม
เกิดรถจูนมา
เอาละครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็ขุดหลักเก่าออกก่อนนะครับ
โอ้ยวอโอ้ยวอโอ้ยวอ โอ้ยเร็ว เอารถมาเหรอ
โกยหนูวะโกยหนูวะ
เป็นติดมาตะคันมาที่มาตัว
ตอนนี้ เอาไปไกลๆก็อยู่ได้เวจรานอยู่อันไทยนะ อยู่ละสันเฮ้ยอยู่ละสันเฮ้ย จีละสัน น้ำจีกวนเหรอ ครับ สามพันห้า เบิกไฟถ้าเอาคนมัน เบิดหลายกว่านะ เป็นมือแล้วแต่ฮะแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดตัว ก็แล้วแต่สิเฮ็ดตัว ก็เป็นมือแล้ว ครับทีมงานน้องกรสายดันก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณครับ